สวัสดีค่ะทุกคนมาอยู่กับบุหงาพาเพลินค่ะ วันนี้พามาดูแบบบ้านสวยอีกหนึ่งแบบนะคะ จะเป็นบ้านทรงจั่วหลังกว้างมากๆเลยนะคะ โดยทรงบ้านเนี่ยจะเป็นเสาทั้งหมด ยี่สิบสอง ต้นด้วยกันเนาะทุกคนนะคะ จะเป็นทรงจั่วลักษณะนี้แล้วก็ด้านหน้าจะเป็นลักษณะโมเดิร์น ยื่นมาด้านหน้าลักษณะนี้สามต้นนะคะ ด้วยขนาดหลักๆตัวบ้านนั้นจะเป็นขนาดสี่คูณสี่นะคะ ล็อกละ สิบหก ตารางเมตรทุกทิศทางเลยนะคะ ทุกคน นี่นะคะ งบประมาณนะคะ ถ้าไม่รวมพูนดินก็ สี่แสนกว่าบาทนะคะ แม่บอกพูนดินเยอะมากนะคะ เว้นไว้เป็นปีเลยหลายหลายรถมากค่ะ ร้อยกว่ารถเกือบสองร้อยรถด้วยกันนะคะ เพื่อรอดินแน่น เพราะว่าก่อนหน้านี้จะเป็นปลากป่ากล้วยเนาะตรงนี้นะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวไปดูหลักๆรอบๆนะคะ ทุกคน นี่นะคะ สังเกตว่าพูนดินแบบสูงมากนะคะ จากดินเดิมนะคะ เนื่องจากจะเป็นแอ่งก่อนหน้านี้คือปลูกกล้วยนะคะ ทุกคนแต่ก็สังเกตว่าจะมีต้นกล้วยอยู่ ยังคงมีต้นกล้วยอยู่ด้วยเช่นกันนะคะ ฝั่งนี้เนาะ ถ้าเรามองจากอย่างนี้นะคะ ก็จะมีอยู่ด้วยกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ ห้านะคะ ตัวบ้านจะเป็นสี่ล็อกนะคะ แล้วก็ด้านหน้าที่ยื่นออกมาตรงนี้เนี่ยหนึ่งล็อกนะคะ ขนาดแต่ละส่วนนั้นคือจะเป็นสี่คูณสี่นะคะ ทุกคน กว้างมากนะคะ ด้วยงบประมาณนะตอนนี้ สี่แสนกว่าบาทนะคะ แม่บอกยังไม่เสร็จนะคะ เหลือทำเพิ่มเติมอยู่เนาะทุกคนทำตามงบนะคะ ทุกคน ฝั่งนี้ที่มองเห็นจะเป็นห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำเดี๋ยวเราค่อยเข้าไปดูข้างในอีกทีนึงนะคะ ทุกคน อาจจะมืดนิดนึงขอโทษนะคะ เนื่องจากว่าก็ครึ้มๆนิดนึงเนาะนะคะ ทุกคนเดี๋ยวมาดูใกล้ๆกันแต่ละส่วนเลยค่ะ พอเข้ามาด้านหน้านะคะ ฝั่งด้านหน้านี้ เทพื้นเรียบร้อยจ้ะทุกคนนะคะ ยังคงเป็นแบบลาดหยาบอยู่นะคะ จะเป็นซีเมนต์นะคะ ทุกคน แล้วก็ด้านหน้านะคะ จะเป็นเสาลักษณะนี้มีอยู่ด้วยกันสามต้น นะคะ ความสูงของเสานี้จะประมาณนะคะสองเมตรเจ็ดสิบนะคะจากพื้นนี้นะคะทุกคน ก็สูงมากเลยเนาะ โครงสร้างตัวบ้านจะเป็นโครงสร้างเหล็กนะคะ นี่นะคะ หลังคาจะเป็นเมทัลชีตสันไทยเนาะ แล้วก็ แต่ละส่วนนะคะฝั่งนี้นะคะถ้ามองในส่วนของทรงโมเดิร์นด้านหน้าที่ยื่นออกมาเนี่ย จะยื่นออกจากตัวบ้านประมาณหนึ่งเมตรนะคะแต่ถ้าฝั่งจั่วจะยื่นยาวกว่ากันนะคะทุกคน นี่นะคะ เมตรกว่าเกือบสองเมตรโดยประมาณนะคะแล้วก็มีลาดในส่วนของฟุตบาทเรียบร้อยนะคะทุกคนนี่ลักษณะนี้เลยนะคะลาดกว้างประมาณเมตรครึ่งเลยนะคะคือกว้างกว่าหนึ่งเมตรนะคะทุกคนนี่ กว้างมากนะคะทุกคนเดี๋ยวดูด้านข้างก่อนเนาะทุกคนนะคะ ฝั่งด้านข้างก็จะติดกระจกนะคะเป็นลักษณะบานเลื่อนนะคะ สีขาวกระจกก็จะเป็นกระจกใสนะคะ นี่นะคะลักษณะนี้ด้วยขนาดกระจกจะประมาณนะคะ เมตรยี่สิบคูณเมตรยี่สิบอันนี้โดยประมาณนะคะทุกคน ก็จะมีอยู่ฝั่งนี้จะมีสามช่องนะคะ ยาวไปนู่นนะคะแล้วก็ ในส่วนของห้องน้ำนะคะจะเป็นขนาดประมาณสองเมตรคูณสองเมตรเดี๋ยวเราค่อยเข้าไปดูกันนะคะ โครงสร้างก็จะเป็นเหล็กนะคะฝั่งนี้เนาะ ก็ดูเพื่อเป็นไอเดียนะคะถ้าใครสร้างบ้านเนาะด้วยหลังนี้จะกว้างมากค่ะทุกคนกว้างมากๆนะคะแล้วก็แต่ละล็อกสี่คูณสี่เลยนะคะซึ่งกว้างจริงๆเนาะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของมุมอื่นบ้างนะคะ นี่นะคะนี่ น้องหมาจะเยอะนะคะบุหงาไปไหนก็กลัวหมานะคะ ทุกคนจ๋านี่ถนนด้านหน้าบ้านคือสูงจากพื้นดินมากๆนะคะแม่บอกว่าพูนดินเยอะมาก น่าจะร่วมๆสองร้อยรถนะคะแล้วก็ทิ้งดินไว้เป็นปีนะคะถึงจะสร้างได้ด้วยก่อนหน้านี้เนี่ยมันเป็นป่ากล้วยเนาะเดี๋ยวให้ดูฝั่งนี้นะคะทุกคน ก็ยังคงมีต้นกล้วยดั้งเดิมอยู่นะจ๊ะนี่ต้นกล้วยแม่สมบูรณ์มากนี่นะคะ อันนี้อยู่หน้าบ้านเลยจ้า นะดูด้านข้างฝั่งขวาก่อนนะคะทุกคนนี่ฝั่งนี้นะจ๊ะ ฝั่งนี้ค่ะก็จะมีกระจกทุกด้านเช่นกันที่ยื่นออกมาฝั่งนี้คุณแม่จะต่อครัวนะคะทุกคน นี่นะคะฝั่งนี้จะต่อครัว มั่นคงแข็งแรงมากๆนะคะทุกคนสังเกตได้เลยนะคะ อันนี้จะมีการฉาบเบ็ดเสร็จแล้วนะคะทุกคน ด้านหน้าก็จะมีกระจกหนึ่งช่องอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านหน้าบ้านกันบ้างเนาะ
มือมือ YouTube ครับ
นี่นะคะทุกคนก็
เด็กๆเบิร์เบิร์
ด้านหน้านะคะจะเป็นประตูกระจกบานเลื่อนซ้ายขวานะ ตรงนี้จะเต็มหน้าหนึ่งล็อกใหญ่นะคะคือสี่เมตรเลยตรงนี้นะคะ สี่เมตรแล้วก็ความสูงสองเมตรครึ่งโดยประมาณนะคะด้วยกระจกบานเลื่อนจะเป็นหนึ่งล็อกใหญ่ๆเลย
ซื้อมาได้ จ้างช่างพื้นที่
อันนี้คือจะเป็นจ้างช่างบ้านเรานะคะ แล้วก็ญาติญาติกันช่วยกันสร้างนะคะ เลยได้งบนี้นะคะ ทุกคนจะสังเกตได้ว่า เอ๊ะทำไมได้งบนี้นะคะ ด้วยบ้านหลังกว้าง อันนี้คือจะเป็นญาติญาติกันด้วยนะ เข้ามาปั๊บนะคะ นี่จะเป็นสเต็ปสูงขึ้นมานะคะ จะสูงประมาณสักยี่สิบเซนได้นะคะ ก่อนเข้าสู่ในบ้านนะคะ เข้ามานะคะ ก็จะเป็นหลังกว้างๆลักษณะนี้เลยค่ะทุกคน จริงๆหลังนี้สามารถทำได้สามห้องใหญ่เลยนะคะ แต่ตอนนี้คุณแม่ต่อเป็นหนึ่งห้องนอนก่อนนะคะ ลักษณะนี้ก็คือเข้ามานะคะ จะเป็นหนึ่งห้องนอนนะคะ ทุกคนฝั่งนี้จะเป็นห้องนอนขนาดสี่คูณสี่ค่ะทุกคน ฉาบเรียบร้อยข้างบนก็จะเป็นในส่วนของนี่นะคะ ทุกคนไม้เชอร่าจะเป็นลายไม้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นทางเข้าเนาะประมาณขนาดประตูนะคะแปดสิบคูณความสูงสองเมตรได้นะคะ ก็ในส่วนของกระเบื้องภายในนะคะ จะเป็นขนาดสี่สิบคูณสี่สิบนะคะ ทุกคน ส่วนใหญ่แม่จะใช้กระเบื้องขนาดเดียวเลยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตแม่ดูห้องนอนนิดนึงเนาะนะคะ พอเข้าไปปั๊บ นี่นะคะ แม่บอกว่าเต็นรูนะคะ ก็คือยังไม่เสร็จแบบแบบเยอะแบบสำเร็จรูปนะคะ ก็คือเท่านี้คืออยู่ได้แล้วนะคะ ทุกคนก็เข้ามาจะเป็นห้องนอนหนึ่งห้อง ลักษณะนี้เลยนะจ๊ะ อาจจะยังไม่เบ็ดเสร็จนะคะ ทุกคนคือต้องมีทำเพิ่มอีกนะคะ กระเบื้องจะเป็นลายสีฟ้าแบบนี้เนาะฝั่งนี้นะคะ จะมีหน้าต่างสองด้านค่ะ ทุกคนฝั่งนี้นะคะ และด้วยข้างบนจะเป็นลักษณะนี้นะคะ ก็จะเป็นจั่วเชอร่านะคะ ด้านหน้าเนาะเดี๋ยวให้ทุกคนชมจากฝั่งนี้บ้างค่ะ นี่นะคะ จากมุมนะคะไปสู่ด้านบนนะคะ ลักษณะนี้โครงสร้างจะเป็นเหล็กนะคะ เหล็กแบบอย่างดีเลยนะคะแบบนี้เลยอู้สวยมากๆค่ะ ประตูสวยมากเลยนะคะ ทุกคน จะเป็นประตูลายไม้แบบนี้เลยนะคะ เก๋ไก๋เนาะอันนี้คุณแม่ยังทำหนึ่งห้องนอนก่อนนะจ๊ะทุกคน ก็ขอบคุณคุณแม่เจ้าของบ้านเนาะที่ให้บุหงาได้มาถ่าย ถ้ามองฝั่งนี้จ้ะ อันนี้จะเป็นภายในนะคะ ยาวๆไปเลย ลักษณะนี้อ่าเดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้บ้างพอออกมานะคะ เสานี้จะพิเศษอย่างหนึ่งนะคะ ทุกคนคือจะมีกระจกนะคะ สามารถยืนส่องกระจกได้ทุกทิศทางตรงนี้ได้เลยนะคะ <laughs> สวยเก๋มากนะคะ จะเป็นเสาใหญ่นะ โอเคค่ะน้องๆฝั่งนี้บ้างนะ ก็จะมีหน้าต่างนะคะ คุณแม่ใส่ม่านเบ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะอ่า สวยและกว้างนะคะ ด้วยเนื้อที่แต่ละพื้นที่นั้นจะเป็น สิบหก ตารางเมตร คือ สี่คูณสี่ ซึ่งกว้างนะคะ ก็โล่งไปถึงนู่นเลยนะคะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องน้ำคร่าวๆนะคะ คุณแม่เพิ่งเพิ่งปูกระเบื้องนะคะ ยังไม่เสร็จเนาะทุกคนนะคะ อ่า พอออกมาฝั่งนี้ปั๊บ นะคะ ลักษณะนี้นะคะ ทุกคนเดี๋ยวบุหงายืนฝั่งนี้ให้ทุกคนดูแบบมุมกว้างเนาะ นี่นะคะ ทุกคนก็จะเป็นลักษณะนี้ เมื่อกี้ตรงนั้นจะเป็นทางเข้านะคะ แล้วก็หนึ่งห้องนอน แล้วก็ยาวมาสามล็อกแบบนี้ คุณแม่กำลังเช็ดกระจกอยู่นะคะ ทุกคน แล้วก็ฝั่งนี้จะสองล็อก พอมาตรงนี้นะคะ ก็จะแบ่งสเต็ปแบบนี้ ออกมาก็จะมีอยู่ด้วยกันตรงนี้นะคะ อีกสองล็อกใหญ่ๆ ขนาดเดียวกันนะคะ ทุกคน แล้วก็กระเบื้องจะเปลี่ยนสีนะคะ ก็จะเป็นลายแบบนี้ทุกคนจ๋าสวยมาก เดี๋ยวให้ดูนะคะ อันนี้ยังปูไม่เสร็จนะคะ จะเป็นลายลักษณะแบบ บรรจบเข้าหากันนะคะ เป็นเหมือนแบบดอกไม้ ถ้าถ้าใครมองนะคะ จะเป็นลักษณะนี้แสงกระทบจะสวยมาก นะคะ ด้วยกระเบื้องจะเป็น สี่สิบคูณสี่สิบ หมดเลยนะคะ ฝั่งนั้นคุณแม่จะทำห้องน้ำนะคะ ทุกคนแต่ยังไม่เสร็จนะคะ ทุกคน เดี๋ยวให้ดูคร่าวๆเนาะ ฝั่งนี้จะเป็นไม่ใช่ไม่ใช่ทรงจั่วนะคะ ทุกคนจะเป็นทรงลักษณะลาดเทลง เป็นโมเดิร์นเทลงยื่นมาลักษณะนี้ แต่ก็ทั้งบ้านจะเป็นโครงเหล็กหมดเลยนะคะ อ่า เดี๋ยวให้ดูคร่าวๆนะคะ ห้องน้ำกว้างไหมแต่ยังไม่เสร็จนะคะ ทุกคน ประตูทางเข้าจะเป็นขนาดนะคะ แปดสิบเนาะ แปดสิบคูณความสูงหนึ่งเมตรแปดสิบ เดี๋ยวเราเปิดประตูให้ดูคร่าวๆเนาะ โอ้นี่นะคะ ทุกคนเปิดเข้ามานะคะสองคูณสอง ลักษณะนี้นะคะ จะยังไม่ได้ปูกระเบื้องนะคะ ทุกคนยังไม่เสร็จเนาะ เดี๋ยวคุณแม่ทำเพิ่มเรื่อยๆ เดี๋ยวมีโอกาสจะขอแม่มาถ่ายอัปเดตนะคะ นี่นะคะ สวยมากนะคะ แล้วก็กว้างด้วยเนาะทุกคนนะคะ โอเค เดี๋ยวเรากลับหลังหันนะคะ กลับหลังหันมองมานะคะ ฝั่งนี้เดี๋ยว จะมีใส่หน้าต่างเพิ่มสองด้านนะคะ นี่นะคะ สองด้านเนาะ ฝั่งนู้นเดี๋ยวคุณแม่ต่อครัวนะคะ วิวสวยมากๆนะคะ ข้าวก็เริ่มออกรวงวิวดีมากๆเลยค่ะ ทุกคนว่าอากาศดีมากเลยนะคะ โล่งโปร่งสบายนะคะ อากาศบ้านเราสุดยอดเลยเนาะ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งครัวนะคะ คุณแม่ก็จะต่อครัวฝั่งนี้นะจ๊ะทุกคน ตรงนี้จะเป็นครัวเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นประตูทางออกไปหาครัวนะคะ ด้วยขนาดครัวนะคะ จะเป็นขนาดนะคะ สี่นะคะ สี่คูณนะคะ สองจุดห้า เกือบสามค่ะทุกคน สี่คูณสามนะคะทุกคน อันนี้ยังคงทำอยู่เดี๋ยวคุณแม่ อันนี้แม่จะทำเป็นระแนงเหรอจ๊ะแม่ เนาะ
ต้องเคยมา
<laughs> เดี๋ยวรอดูอีกทีหนึ่งนะคะ คุณแม่บอกรอดูอีกทีหนึ่งนะคะ
ร้านบ้านจะทำให้ยายมาพักนะยาย
โอ้
ยายปูนสะอาดตะปูนในบ้านให้แกมาพักข้างนอก
โอ้จ้ะ ก็คือหลักๆจะให้ยายมาพักอยู่นี่นะจ๊ะ อู้ทุกคนอากาศดีนี่ค่ะ โอ้ นี่ค่ะทุกคนกล้วยแบบเจริญงอกงามดีมากๆเลยค่ะ อันนี้เจซ่าป่ะแม่
นี่เป็นซอย
โอ้ นี่ค่ะทุกคนจะเป็นกล้วยน้ำว้านะคะ ต้นงามมากๆเลยเนาะ โอเคจ้าทุกคนนั้นเดี๋ยวเราไปข้างหน้ากันเนาะ อันนี้คุณแม่เจ้าของบ้านนะคะ โครงจะเป็นโครงเหล็กหมดเลย ตรงนี้ก็จะมีกระจกทุกทิศทางนะคะ เดี๋ยวเราไปข้างหน้ากันเนาะ สวยงามนะจ๊ะทุกคน นี่นะคะ คุณแม่บอกว่าเดี๋ยวลองปิดม่านให้ดูไหม ทุกคนค่ะสวยมาก สวยมากเลยค่ะ นี่ประตูทางออกนะคะ ทุกคน สีม่านก็ตัดกับบ้านนะคะ จริงๆถ้าใครงบประหยัดเนาะ อยู่ได้เลยค่ะ ก็คือไม่ต้องไม่ต้องทาสีอะไรมากมายนะคะ ในโทนนี้ก็คือใช้ได้เลย ก็คือจะเป็นแนวแบบอินดี้เนาะ ม่านสวยมากนะคะ งั้นเดี๋ยวเราออกไปดูข้างหน้าบ้างนะคะ ทุกคน นี่นะคะเราออกมาด้านหน้าบ้างนะคะ ปิดม่านมาแบบโชว์ม่านใสๆสวยมากค่ะทุกคนนะคะ ก็วันนี้พามาดูนะคะ เป็นไอเดียอีกหนึ่งไอเดียนะคะสำหรับใครที่อยากบ้านสักหลังสร้างบ้านสักหลังหนึ่งนะคะ ก็งบสี่แสนกว่าบาทนะคะ นี่ยังไม่เสร็จนะคะ แต่ถามว่าเข้าอยู่ได้เลยไหมก็ได้เลยนะคะ คุณแม่นะคะ ขอบคุณแม่รินพ่อบัญญัติเจ้าของด้วยเนาะที่ให้บุหงาได้มารีวิวในครั้งนี้นะคะ ทุกคน สำหรับวันนี้บุหงาก็ต้องขออนุญาตขอตัวไปก่อนนะคะ ทุกคนเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดติดตามสั่นกระดิ่งด้วยนะคะ ทุกคนบ๊ายบายค่ะ